โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาสต็อกดินกันต่อครับผมก็เดี๋ยวผมถอยรถพ่วงลงไปเลยแล้วกันเนาะ นะครับผมเดี๋ยวถอยมาเยอะเบียดเกินไปไหมเบียดเกินไปไหมโอเคค่อยๆถอยผมค่อยๆถอยนะแต่ว่าที่ผมทำอยู่นี่มันแรงมากเลยนะ <laughs> โอเคมาสต็อกดินกันต่อผมมาลุยกันต่อครับผมก็เป็นการสต็อกดินรถที่2นะผมรถที่2แล้วนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะเอาดินไปเทไว้ฝั่งนู้นด้วยนะผมเอาดินไปเทไว้ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แม่โอเคไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะผมไปเรื่อยๆโอ้ยเนาะอ๋อขออนุญาตขับมุมมองในนี้แล้วกันเนาะถ่ายภาพแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะผมเก็บตรงนี้ก่อนโอ้เก็บก็ไม่ได้อะไรวะ โอ้โห อ๋อรู้แล้วทำไมมันเก็บไม่ได้โอเคผมมาขูดไปผมขูดไปเรื่อยๆครับ สต็อกดินครับผมสต็อกดินนะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้กี่รถนะ โอ้โหโอเคผมยาวไปครับเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆไม่รีบครับผมยาวไปยาวไป ชื่อมาขึ้นมาผม จวดนะผมจวดนะจวดนะครับ โอเคเพราะว่าขับมุมมองนี้ผมจะมองเห็นถนัดนะผมมัน จะดีกว่าครับผมมันจะดีกว่านะครับนี่ โอเคเราจะใช้รถพ่วงในการสต็อกดินครับผมสต็อกดินครั้งนี้นะครับโอเค ชื่อเดี๋ยวดินสต็อกไว้ ดินสต็อกไว้ตอนมันเผื่อมันขาดเนาะที่เผื่อดินมันขาดเนาะ ตอนทำ slope ลงอ่ะตอนทำทางลงอ่ะดินมันชอบขาดครับผม โอเคว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไป dump ขึ้นข้างบนครับผมเอาไป dump ข้างบนนะ โอเคสัก2-3รถครับผมสัก2-3รถนะครับ โอเคขุดมาเลยขุดมาเลยแมบ ได้อยู่ด้านบนเราแบบว่า สบายผมนั่งสบายนะนั่งแท่นสบายผม โอเคเต็มเรียบร้อยผมเต็มเรียบร้อยนะครับเต็มเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราตักดิน standby ไว้รอก่อนนะครับผม คือตักดิน standby ไว้รอก่อนนะครับ โอเคงัดขึ้นเข้ามา โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับปึ๊บนี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะขึ้นไหวหรือเปล่าตอนแรกผมว่าจะใช้รถ dump ธรรมดานะรถ dump เล็ก ผมว่าใช้รถพ่วงดีกว่ามันดีว่ะรถพ่วงมันมันนี่โอ้โห ดูความแรงมันนี่โอ้โหไม่ให้มันได้ไงแรงขนาดนี้ โอ้แรงเกินนะผม เราจะสต็อกดินไว้หน้าบ้านเลยแล้วกันเนาะ วิ่งชนอะไรเนี่ย ผมจะสต็อกไว้หน้าบ้านแล้วกันนะผม อ๋อยังไม่จบอีกโอเค จะสต็อกไว้หน้าบ้านแล้วกันนะครับผม โอเคแล้วเราถอยเข้าไปเลย วูก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราสต็อกไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเคไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะ โอเคสต็อกดินครับผมสต็อกดิน โอเค เอากองใหญ่ๆเลยลูกพี่กองใหญ่ๆเลยนะครับผม โอ้โหโอเคกองใหญ่ๆเลยกองใหญ่ๆเลย เนี่ย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคทีนี้ก็วิ่งลงเดี๋ยวครับผม มาบืนวิ่งลงวิ่งลง ทำไมวิ่งลงไม่ได้เอาตายแล้วโอ้โห ล้อนำก็อยู่ด้านหน้า ล้อนำ แบบว่ารถพ่วงก็อยู่ด้านหน้าอย่างดีแต่ว่าวิ่งลงไม่ได้ครับ ทำไมโอเคโอเครถที่สองครับผมรถที่สองเราวิ่งลงไปเลยครับผม วิ่งลงไปเลยแล้วกันนะครับโอเคดิฟเข้ามาเวียกแม่เย้ยลงตก แม่เอาเดี๋ยว รถไถมันขวางทางผมรถไถมันขวางทางกลับรถนะเดี๋ยวขยับออกก่อนนะกันนะครับ ถอยมาถอยมาถอยมาเนาะถอยมาโอเค ทีนี้เราก็จะถอยลงไปครับผมวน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 ถอยมาถอยมา ถอยมาอ๋อไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบนะอย่างนี้ก็มันเบี้ยวแล้วใช่ไหมก็เดินหน้าขึ้นตั้งลำใหม่ครับผมวืนเอ้ยเดี๋ยว วืนแรงหรือเปล่าแรงหรือเปล่าโอ้ดูล้อหลังหน่อยดูล้อหลังมันฟรีแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะล้อหน้าไม่ช่วยเลยวะ อะไรของพี่เก๋ครับ มันจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยเหรอ ขึ้นไม่ได้เลยเหรอพี่เดี๋ยวมันทำไงเนี่ยทุกคน ทำไงเนี่ย มา ขึ้นหน่อยนะขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค แหมดูถ้าดูภายในก็จะเป็นแบบนี้ผมอ๋อมันไม่ขยับเลยนะเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห มาดูรถติดเรื่องไงเนี่ย ไปขึ้นเด้อ มาดูรถติดเรื่องไงขึ้นโอ้โหเหมือนมันไม่มีแรงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหกว่าจะไปได้อ๋อหยุดแล้วทุกคนครับ เดี๋ยวช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อยมันไม่มีเกียร์สโลว์หรือไงเนี่ยฮะเอาดัมช่วยหน่อยดัมช่วยหน่อย โอ้โหดัมแม่งก็ไม่มีผลเลย โอ้ยขึ้นน้อยลูกพี่ ไม่มีรถมาช่วยแล้วเพราะว่าขุดดินออกไม่ได้นะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันติดอะทุกคนเอาไงดีเนี่ย อ๋อผมถอยบิดแม่งเลย บิดแล้วก็เร่งขึ้นใหม่ เร่งขึ้นใหม่เร่งขึ้นใหม่เร่งขึ้นใหม่ เร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นโอ้โหเร่งขึ้นก็ไม่ได้ โอ้ไม่ได้วะขึ้นไม่ได้แล้วทุกคน โอ้ย กลับรถบนนี้เลยเหรอกลับรถในนี้เลยเหรอ โอ้ใจคอผมจะกลับรถในนี้เลยทุกคน <laughs> โอ้ยมันขึ้นไม่ได้เนี่ยให้คนดูมาดูอะไรเนี่ย ให้คนดูมาดูรถติดได้ไงเนี่ย แล้วมาติดตรงนี้อีกโอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ติดเยอะเกินนะโอ้ยเหมือนมันไม่มีแรงเลยอะแต่ว่าแม่งแต่พอมันตั้งลำได้มันแรงมากๆเลยนะ โอ้โหติด รถมันกี่แรงมาเนี่ยเหมือนมันไม่มีแรงเลยถ้ามันติดจริงๆอะเหมือนมันไม่มีแรงเลยโอเคถอยไปใหม่ครับผม วุ้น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 ถอยมาใหม่ถอยไปใหม่วุ้นวุ้นเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีแล้วโอเค ถอยไปใหม่ถอยไปใหม่มารถนี้ก็รถสุดท้ายก็พอแล้ว <laughs> ผมเดี๋ยวค่อยมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะผมโอ้โห บ้าบอจริงเลยเชียวว้าเบิ้ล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 อย่าถอยปะอย่าถอยไวครับผมอย่าถอยไวนะ โอเคมาตักก่อผมโอ้โห รถ ไม่รู้ว่ามันแรงหรือไม่แรงนะแต่ทำไมขึ้นเนินแบบว่า เวลาตั้งลำทำไมมันแรงจัง ทำไมเจอทางแบบนี้มันทำไมไม่แรง โอ้ย โอเคก็อะไรก็ไม่มีแรงเท่าแมคโครหรอกครับผมแมคโครก็ไม่แรงเหมือนกันนะ แมคโครเวลาเจอดินอะไรนี่ติดเวลาติดอะไรก็ไม่มีแรงเหมือนกันนะ โอ้โหแล้วมันจะขึ้นได้ยังไงลูกพี่แรงก็ไม่มี ขุดมาผมขุดมาโอเคหลายเหลือหลายรถอยู่นะผมเหลือหลายรถอยู่นะ เหลือเยอะอยู่นะผมเหลือเยอะอยู่โอเค โอเค ชื่อโอเคผมงัดมาผมงัดมานะครับผมงัดมาโอเคเรียบร้อยเต็มหรือยัง เต็มหรือยังลูกพี่เต็มหรือยัง ปั๊บอ๋อ ชื่อ อีกหนึ่งมุกกี้ผมอีกหนึ่งมุกกี้นะผมปั๊บอีกหนึ่งมุกกี้มาโอเคพอละ โอเคเรียบร้อยผมเรียบร้อยนะครับผม มาเรามาดูกันว่ารถนี้มันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ มาดูกันนะครับว่ารถนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะวุ้นวุ้นวุ้น ไปวุ้นโอ้แล้วถ้ามันมีแรงตั้งลำแบบนี้มันก็สบายผมนี่สบายเลยขึ้นสบายเลย โอ้โหสบายใจเฉิมเลยผม <laughs> โอ้เหนื่อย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 แทนเหนื่อยแทนนะผมมาเรามาดั้มกัน วุ้นแตดแตดเดี๋ยวแวปืนปืนโอเค แวปืนโอเค เราจะดั้มติดกันนะผมเราจะดั้มติดกันนะครับผมมาโอเค แวปืนปืนถอยมาถอยมาถอยมาวุ้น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  วุ้นวุ้นโอเคผมดั้มเลยมาปืนโอเคนะผม ก็เราอัดได้กี่นาทีแล้ว9 นาทีแล้วโอเคแล้วทุกคนครับเดี๋ยวผมจบคลิปไปเพียงตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปทำธุระก่อนนะผม ทำธุระแป๊บนึงครับผมเดี๋ยว ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมก็เดี๋ยวสัก10 นาทีก่อนแล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวแมคโครคลิปหน้าเดี๋ยวแมคโครมาแต่งทางดีๆก่อนว่ะนะครับผม เดี๋ยวแมคโครมาแต่งทางดีๆครับเดี๋ยวแมคโครมารูปดีๆแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำทางกันนะผม ว่าดินเหลืออีกเยอะอยู่นะผม นะครับผมก็นี่ผมแมคโครเดี๋ยวแมคโครมาทำทางนะคลิปหน้านะผมแมคโครลงทางนี้เลย เดี๋ยวลงทางนี้ให้ดูเลยนะผม โอ้แม่ก็เดี๋ยวเกาทางก่อนนะผมเกาทางก่อนนะครับ เวลามันยังเหลือผมเวลามันยังเหลือนะ โอเคเก่าๆผมว่าดินเหลืออีกเยอะอยู่ผมดินเหลืออีกเยอะอยู่ครับก็หลายคลิปอยู่นะ หลายคลิปพอสมควรอยู่แหละครับผมโอ้ โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำทางลงบริเวณตรงนี้ด้วยไงนะครับ เดี๋ยวลองเอาแมคโครไปเกาๆทำทางให้มันดีๆกว่านี้ก่อนนะครับเผื่อรถติดรถอะไรเนาะจะได้แบบว่าทำดีๆหน่อยนะครับผม โอเคทุกคนครับเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนนะผม สวัสดีครับ